คำว่าสวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ไม่ใช่ไปรอในชาติหน้า ไม่ใช่ไปรอสถานที่ที่เราจะไปในชาติหน้า แต่เป็นสวรรค์และนรกที่อยู่ในชาตินี้ เราเองขึ้นสวรรค์ทุกๆวัน เราเองขึ้นสวรรค์ทุกๆวินาที และในขณะเดียวกันเราเองก็ลงนรกทุกๆวัน เราเองก็ลงนรกทุกๆวินาที หมายความว่าอะไร ฉันหมายความว่าในขณะที่เรากำลังคิดกำลังพูด กำลังจินตนาการ กำลังกระทำอะไรต่างๆ ที่ทำให้ตัวเราเองภายในรู้สึกไม่ดี อารมณ์ไม่ดี นั่นแหละค่ะ เรากำลังตกนรกหรือลงนรกอยู่ในชาตินี้ และเมื่อไหร่ที่เราคิดในสิ่งที่ดี คิดในเชิงสร้างสรรค์ คิดในเชิงบวก คิดดีกับตนเอง คิดดีกับคนอื่น คิดแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดี รู้สึกมีพลัง รู้สึกมีไอเดียที่สร้างสรรค์ อยากเป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง อยากทำประโยชน์ให้กับคนอื่น นั่นก็คือเราได้พบสวรรค์ในใจของเราแล้วในชาตินี้ สวรรค์และนรกไม่ใช่สถานที่และไม่ได้อยู่ในชาติหน้า แต่อยู่ในชาตินี้ที่ในหัวใจของเราเอง เมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์และความรู้สึกที่ดีอยู่ภายใน เราก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว และเมื่อไหร่ที่เราอารมณ์ไม่ดี เมื่อเรารู้สึกไม่ดีกับตัวเราเองกับคนอื่น เมื่อนั้นเราก็ลงนรกแล้วเช่นเดียวกัน